สวัสดีครับวิดีโอตัวนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทาง Acer และก็ทาง AMD นะครับส่งแพ็คยังชีพสำหรับเกมเมอร์มาให้นะครับ Gamer Server Kit นั่นเองนะ นี่ส่งมาถึง NotebookSPEC นะครับ คุณโป้งอ่าก็เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ พิเศษนะครับสำหรับคนที่ซื้อ Acer Nitro ห้า สเปคเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen นะครับ สิบ รุ่นด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวจะแปะไว้ด้านล่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้าง แต่หลักแล้วคือเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen นะครับ อย่างเช่นรุ่น Ryzen เจ็ด สามเจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ บวกกับการ์ดจอที่เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เรารีวิวกันไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าทาง Acer และก็ทาง AMD เนี่ยให้ของพรีเมียมสุดพิเศษเลยสำหรับช่วงนี้ช่วงที่กักตัวกันอยู่บ้านนะครับสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เราไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะ ระหว่างนี้ก็เท่าที่อ่านโพยมานะครับ ตามนี้เลยก็เป็นของมูลค่ากว่า สามพันสามร้อย บาท อืม เห็นว่ามีทั้งในส่วนของตัวหูฟัง gaming ของ Corsair นะครับ มีในส่วนของตัวเมาส์ gaming Corsair นะครับ มีแผ่นรองเมาส์ มีคาราบาวแดงกินแอปเปิ้ลนะครับ เครื่องดื่มเรียกว่า เพิ่มความสดชื่นนั่นเอง แล้วก็มีส่วนของตัว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย อืม แล้วก็มีหน้ากากแมสนะครับ รุ่นพิเศษเลยที่เป็น Predator นะครับ X Ryzen นั่นเอง อ่า ชแวบมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับ นอกเหนือจากกล่องนี้นะครับที่ให้ไปแล้วฟรีๆเนี่ย ยังมีส่วนของตัวแจกเสื้อ e-sport ครับ Acer ด้วย เพียงนะครับใส่หน้ากากใส่แมสเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับถ่ายรูปคู่กับ Nitro ห้า ที่ไซส์ ซี พี ยู AMD นะครับ แล้วก็โพสต์รูปลงโซเชียลนะครับ เปิดแท็กใส่แฮชแท็กลงไปนะครับ แล้วก็รอทีมงานติดต่อกลับได้เลย เฮ้ย เอาล่ะมาดูที่ตัวกล่องกันต่อเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง มีแมสนะครับที่บอกไปแล้วเป็น Ryzen นะครับ เป็น Predator หรือว่าในอนาคตนะครับจะมีในส่วนของตัว Predator ที่ใช้ ซี พี ยู Ryzen เอ่ย อันนี้ไม่ชัวร์นะ อ่า เดี๋ยวแกะแล้วใส่ให้ดูเลย ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชแวบ อืม ก็เข้าตามยุคนะครับ New Normal เวลาไปข้างนอกสถานที่ก็ใส่เข้าไว้นะครับ ในส่วนของตัวแมสได้ใช้แน่นอน นอกเหนือจากนั้นยังมีในส่วนของตัว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ สองป๋องด้วยกันนะครับ ก็เป็นรสหมูสับนะครับ ต้มยำ เดี๋ยวระหว่างเนี้ย กำลังหิวเลย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงๆนะครับ และก็นี่คือกระติกน้ำร้อน จริงๆนะครับ แล้วเราก็จะทำการนะครับ กดใส่เดี๋ยวนี้เลย ระหว่างนี้จะได้ไปดูที่ของในกล่องต่อ เรียกว่ารีวิวจริงๆอ่ะ กดจริงๆเลยอ่ะ ระหว่างนี้รอให้มันต้มสุกแล้วกันนะครับ มีในส่วนของตัวคาราบาวนะครับ Green Apple ด้วยอ่าไว้เพิ่มความสดชื่นระหว่างเราเล่นเกมนะครับ ไม่ต้องออกไปซื้อของนอกบ้านเลย อีกสองกระป๋อง และนี่ก็คือชุด Gaming Gear นะของทาง Corsair ที่ทาง AMD แล้วก็ Acer เนี่ยเขาให้มาแกะกันแบบสดๆเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็มี wrap มาอีกรอบนึงนะครับข้างในด้วยเรียกว่าใส่ใจในการห่อ packaging จริงๆเลย ในส่วนของตัว gaming หูฟังนะครับก็จะเป็นรุ่น เอช เอส สามสิบห้า มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แกะเลยนะ แกะให้ดูเลย ใส่ให้ดูเลย โห เรียกว่า เอาถูกใจคุณนี่เป็นเกมเมอร์แน่นอนนะครับ ใช้ Acer Nitro ห้า สเปคเป็น AMD Ryzen นั่นเอง นอกเหนือจากนั้นยังให้ในส่วนของตัวที่เป็น Gaming Mouse นะครับ รุ่น Harpoon ด้วย อาร์ จี บี นะครับ ก็คือมีไฟ อาร์ จี บี ด้วย มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อีกหนึ่งอันไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ในส่วนของตัวแผ่นรองเมาส์นะครับ Corsair เอ็ม เอ็ม สองร้อย มูลค่าอีก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทไปเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมมูลค่ากว่านะครับ สามพันสามร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ซื้อนะครับ Acer Nitro ห้า สเปคเป็น AMD Ryzen นะครับ ทั้ง สิบ รุ่นเลยนะครับ ตามด้านล่างนี้นะ ก็ต้องบอกว่าจัดเต็มจริงๆ โปรโมชั่นนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้จนไปถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วก็ทาง Acer เนี่ยจะจัดส่งให้นะครับ ช่วงเดือนกรกฎานะครับ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ยังไงรายละเอียดอื่นเนี่ยสามารถดูที่เว็บไซต์ acer thailand dot com ได้เลยนะครับ ตอนนี้ AdminPong ขอตัวไปกินมาม่าก่อนนะครับ น่าจะสุกแล้วพอดีนะครับ ขอปรุงด้วยแล้วกัน ไว้เจอใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ